มูดี้จะมา แนะนำเกี่ยวกับการทำช่อง YouTube นะครับ หากเพื่อนๆสนใจที่จะทำงานด้านออนไลน์นะครับ เราก็ต้องสนใจเรื่องการทำช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะครับ วันนี้มูดี้จะมานำเสนอการทำช่อง YouTube ด้วยมือถือแบบง่ายๆนะครับ และการทำช่อง YouTube แบบมืออาชีพด้วย พี ซี หรือโน้ตบุ๊กครับ เพราะว่าถ้าต้องการฟังก์ชันเยอะๆ หรือมีลูกเล่นอะไรมากๆ ก็ต้องทำด้วย พี ซี หรือโน้ตบุ๊กนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูกันเลยครับว่าการทำช่อง YouTube ที่มูดี้จะแนะนำนั้นต้องเตรียมตัวไงบ้างมูดี้จะนำทั้งมือถือนะครับ มาสอนว่าการกดตรงไหนลิงก์ทำตรงไหนให้มาเป็นช่อง YouTube ของเรานะครับ มีการตั้งชื่อมีการ ทำเรื่องราวต่างๆจนครบสมบูรณ์แบบที่จะเป็นช่อง YouTube ของเราเองนะครับ เพื่อนำสื่อต่างๆนำลง YouTube ช่องเราเพื่อเผยแพร่เพื่อคนมาเรียนรู้แล้วก็ติดตามครับ แล้วก็มา พูดคุยกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นดูนะครับว่าวันนี้จะนำอะไรมาบ้างกับการทำช่อง YouTube แบบง่ายๆ ผ่านมือถือนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้บูดี้พาเพื่อนๆมาดูวิธีการสร้างช่อง YouTube นะครับสำหรับการทำ โปรโมทนะครับทำในการทำกับการขายธุรกิจออนไลน์นะครับ หรือว่าจะไว้ใช้ในการแนะนำประชาสัมพันธ์ต่างๆครับ การสร้างช่องออนไลน์นะครับโดย YouTube เนี่ยสามารถช่วยให้ ผู้คนได้มาพบเห็นได้มากขึ้นเพราะฉะนั้น หลักการสร้างช่อง YouTube ก็ไม่ยากครับสำหรับการสร้างด้วยระบบ มือถือครับ ตอนนี้มูดี้ขอใช้มือถือประเภทของ Android นะครับ เพราะ Android คนจะใช้เยอะนะครับ ก็อันนี้เริ่ม Android เริ่มต้นด้วยการที่มาที่ Play Store นะครับ นี่ครับ Play Store ครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับคำว่า YouTube นะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ทำการนะครับ โหลดนะครับ โหลดโปรแกรมของ YouTube ครับ ก็รอมันสักพักนะครับจนมันกำลังติดตั้งจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ของ Moody เนี่ยเมื่อกี้ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เมื่อจะเข้าทีก็เลยให้อัปเดตครับเมื่ออัปเดตแล้วก็คือ ลักษณะก็เหมือนเดียวกันที่เราโหลดนะครับ โหลดโปรแกรมขึ้นมานะครับ มันก็จะกำลังจะเป็นการอัปเดตเป็นการโหลดโปรแกรมของ YouTube นะครับ จากนั้นมันก็กำลังทำกำลังการกำลังติดตั้งนะครับ เราก็รอกันสักพักนะครับ จนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอมันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะสามารถเปิดใช้นะครับ แอปพลิเคชันโปรแกรมของ YouTube นะครับ เพื่อใช้ครับตอนนี้ก็เรียบร้อยก็เปิดนะครับ กดที่เปิดนะครับ ครับ ที่ช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้การจะเปิดช่อง YouTube ได้ เราต้องมี Gmail ก่อนนะครับ Gmail ก็คือเราต้องเอ่อไป เปิด Gmail สร้าง Gmail ขึ้นมา โดยเฉพาะเมื่อมี Gmail แล้วมันก็จะสามารถเข้ามาสร้างช่อง YouTube ได้ครับ ตอนนี้เราสร้าง Gmail ก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ การที่จะเปิดช่อง YouTube นะครับ จะต้องมี Gmail ก่อนนะครับ เราก็มา search นะครับที่ Google นะครับ แล้วเราก็มา พิมพ์นะครับว่า Gmail นะครับ พิมพ์ว่า Gmail สมัครนะครับ เราก็ ค้นหาไปนะครับ ทีนี้ก็จะมาจะมีหน้านะครับว่าสร้างบัญชี Gmail นะครับ วิธีการหลายอันนะครับ เราก็เลือกสักอย่างนะครับ มาวิธีการสร้างบัญชี Gmail นะครับ ครับอพอเราพอ พอเพื่อนๆนะครับ search ไปที่ Google นะครับ ว่าสมัคร Gmail นะครับ เราก็จะมีบัญชีขึ้นมาครับ ก็บอกให้สร้างบัญชี Gmail แล้วก็สร้างบัญชีนะครับ กดที่สร้างบัญชีนะครับ เราก็เริ่มต้นนะครับ ชื่อนะครับ สมมติเราจะตั้งชื่อ ชื่ออะไรก็ได้ครับที่เพื่อนๆจะเอ่อนี่คือชื่อ สมมติว่าชื่อของชื่อ Moody นะครับ Moody นะครับ นามสกุล วิจิตรสารนะครับ ชื่อบัญชีนะครับ ชื่อบัญชีก็อ่ะทางทางทาง Google ก็จะตั้งมาให้เรานะครับ หากเราไม่พอใจเราก็ข้ามไปเราก็เปลี่ยนเราก็เปลี่ยนใหม่ได้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าหากเราพอใจ เราก็สามารถผ่านไปได้เราก็ตั้งได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับเป็นก็เป็นจะเป็นว่ายี่สารบอดี้นะครับอ่า หากเราเราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ครับ อ่าเขาบอกว่าใช้อีเมล ของฉันแทนครับอ่าแล้วก็รหัสผ่านนะครับ อันนี้อันนี้หมายถึงว่าถ้าเพื่อนมีอีเมลอยู่แล้วนะครับ ก็จากจะใช้อีเมลอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้รหัสผ่าน นะครับ สร้างรหัสผ่านแล้วก็อันนี้เราก็มาใช้อีเมลที่ที่เขาแจ้งมานะครับ แล้วก็ เราก็ทำตามเขานะครับนี่ครับ เป็นวิจิตรสารมูดี้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ อ่านะครับ นะครับ แล้วก็ยืนยันนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับนี่ครับ นะครับ มันก็จะมีเอ่อเข้ามาเรียกว่าสร้างบัญชี Google แล้วนะครับ เราก็ใส่หมายเลขรหัส อันนี้ประเทศประเทศไทยครับ เราก็มีประเทศไทยคือรหัสหกหกนะครับ เราก็เติมเบอร์ของเรา ถ้าเป็นมือถือก็ตัดศูนย์ข้างหน้าออกไปนะครับ หรือเบอร์บ้านก็ตัดศูนย์หน้าออกไปก็ของมือถือก็เป็น เก้า ห้า แปด ห้า หก สี่ สี่ ห้า ห้า นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็มาใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ ครับ เพศเลยครับก็เลือกเพศไปนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ถัดไปนะครับ ครับตอนนี้แล้วก็ เรียบร้อยนะครับ ยินยอมทุกอย่างนะครับก็กดคำว่ายอมรับนะครับ ครับตอนนี้จะเกิดมีบัญชีที่ Google ขึ้นมานะครับ บัญชี Google ของเราก็คือว่ายินดีต้อนรับคุณบูดี้ vijitsan ครับเข้าสู่บัญชี Google นะครับ ตอนนี้เราก็มีบัญชีของเรานะครับในบัญชี Google เราแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถนำเอาบัญชี Google ของเราเนี่ยครับไปสมัครในช่อง YouTube ที่เราเปิดใหม่นะครับ ที่เราเปิดใหม่เมื่อกี้เราเปิดใหม่ เมื่อเราสร้าง Gmail เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็เห็นพอเราเปิดช่อง YouTube มาครับ สังเกตมุมบน ขวามือนะครับ จะเป็นรูปคนนี้นะครับ เราก็ติ๊กเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็บอกว่าให้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ วันนี้เราก็มาช่องที่เรา สมัคร Google ไว้แล้วนะครับ ก็เป็นช่องนะครับ จะเห็น มุมบนขวาก็จะเป็นชื่อ ชื่อรหัสคำแรกของช่องเรานะครับ แต่เรายังไม่ได้ตั้งชื่อช่องเป็นชื่อของ Google ที่เราสมัครไว้อยู่นะครับ เราก็นะครับวิธีการทำนะครับ เราก็กดไปที่ช่องเรานี้นะครับ อ่านะครับ เราก็จะเห็นเอ่อเลื่อนลงมาจะมีคำว่าช่องของคุณ YouTube Studio เวลาในการดู อันนี้เป็นข้อมูลสำหรับช่องนะครับ เราก็กดไปที่ช่องของของคุณนะครับ กดไปนะครับ ก็จะเห็นว่าเราจะตั้งชื่ออะไรตั้งเลยครับเนี่ยอย่างนี้ตอนนี้มูดี้ใช้ชื่อว่า มูดี้นะครับ vijitsan นะครับ สร้างช่องนะครับ ใช้อันนี้อันนี้ชื่อกับข้างบนข้างล่างเราจะตั้งชื่อช่องอะไร เราก็ตั้งเลยนะครับ เราก็เสร็จแล้วเราก็ สร้างช่องนะครับนี่ครับ กดไปที่สร้างช่องล่างสุดนะครับ มันก็จะมาเป็นนะครับเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ แต่ถ้าหากอยากเราจะให้ตรงรูปภาพตรงคำว่าหน้าตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับ ชื่อนะครับรูปภาพเนี่ยเราก็มาสร้างรายละเอียดด้วยกัน ใส่เข้าไปครับเนี่ยอย่าง เราเลือกภาพนะครับเนี่ยอย่าง ตัวบนนี้นะครับ นะครับตอนนี้เราก็มาตกแต่งภาพนะครับ ว่าเราจะให้ช่องหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้ดูว่าสามารถสร้างภาพตรงนี้ได้นะครับ ภาพด้านบนนะครับจะรูปอะไรแล้วก็รูปภาพประจำตัวของช่องเรา เราก็สามารถสร้างได้นะครับ แบบนี้นะครับจะเห็นว่า จะมีหลายอย่างนะครับ ว่าให้มีทั้ง playlist มีช่องมีเกี่ยวกับวิดีโอด้านบนนะครับ จะมีให้ต่างๆให้มากมายเลยครับ เราก็ดูนะครับเสร็จแล้วเราก็ กดนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้เราจากการสร้างช่อง YouTube โหลดแอปพลิเคชันมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็สมัครด้วยบัญชี Google ที่เราสมัครไว้คือบัญชีที่เราสมัครไว้นะครับจะเห็นสังเกตมุมบนขวานะครับจะเป็นวงกลมนะครับมีตัวย่อคำว่า M เพราะเราสมัครบัญชี Google ไว้ว่าคำว่า Moody vijitsan ครับมันก็จะเป็นตัวย่อ M มานะครับเราก็กดมุมขวาบนนี่นะครับตรงรูปวงกลมนี่นะครับ นะครับมันก็จะมาที่ หน้าบัญชีนะครับมีรายละเอียดมีช่องมีมีเวลามีการรับชมมีการรายละเอียดต่างในการตั้งค่าต่างๆของช่อง YouTube เรานะครับจากนั้นเราจะวิธีการแก้ไขตกแต่งหน้าช่องเราให้สวยงามครับเราก็กดไปที่นี่ครับช่องของคุณนี่นะครับมุมมุมกลางบนนี่ครับจะเห็นมาที่หน้านี้นะครับจะเห็นหน้าตาของช่องของ YouTube บนมือถือนะครับบนอ่านะครับจะเห็นว่าข้างบนจะเป็นตัวย่อวงกลมย่อคำว่า M ชื่อที่เราตั้งรหัสบัญชี Google ไว้ครับเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับเราก็มาที่คำว่าแก้ไขช่องนะครับกดที่แก้ไขช่องนะครับมันก็มีหน้าตานะครับมุมบนสุดเนี่ยจะเป็นรูปเอ่อรูปกล้องนะครับเราก็สามารถใส่ภาพ ที่เราจะเป็นภาพประจำตัวของช่องเราแล้วกดไปนะครับเราก็เลือกจากรูปภาพของคุณนะครับ อ่า วันนี้เราเลือกมาแล้วเรากดมาแล้วนะครับ แล้วก็มาเลือกรูปภาพสมมติเราเลือกรูปภาพนี่ครับ อ่านะครับ แล้วก็ กดบันทึกไปนะครับ รูปภาพก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับนะครับส่วนภาพ background ข้างหลังครับหากเราจะทำเราก็สามารถสร้างได้นะครับแล้วเราก็ทำภาพภาพในไปทำเว็บโปรแกรมทำภาพต่างเราก็เอามาใส่ได้นะครับเพื่อเป็น background ข้างหลังของตัวช่องนี้นะครับและชื่อนะครับสังเกตชื่อ Moody vijitsan เนี่ยคือช่องที่เราสมัครในนามบัญชี Google ไว้นะครับแต่ถ้าหากเราอยากจะเปลี่ยนชื่อเราก็แก้สามารถแก้ไขได้กดตรงรูปดินสอนี่นะครับเราก็จะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรครับและก็ได้แล้วแต่เราที่เราต้องการนะครับอันนี้ Moody ไม่เปลี่ยนก็ตกลงไปนะครับ นะครับส่วนคำบรรยายนี่ครับเราก็กดนะครับ หากเราจะขึ้นคำบรรยายว่าเอ่อเพื่อนะครับ ความ นะครับ เขียนว่าอาจจะว่าพิมพ์ว่า เพื่อ ความบันเทิงนะครับ เราก็กดตกลงนะครับ นะครับมันก็จะเห็นไหมครับว่ารูปภาพมีนะครับชื่อช่องมีนะครับทุกอย่างมีครบนะครับแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆมากมายครับส่วนภาพ background ข้างหลังนี้นะครับเราก็ นะครับ ครับเรามาที่ช่องเราแล้วนะครับ เห็นไหมครับที่หน้าตาของช่องเรากันครับ เราอยากจะดูช่องเราไงเราก็ดูว่าช่องของคุณนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ทั้งรูปภาพมาแล้วนะครับข้างบนมีแล้วนะครับ ส่วนต่างๆเนี่ยอันนี้คือการ ตอนนี้เราก็มาสร้าง คลิปวิดีโอที่เราสร้างเสร็จเข้าช่อง YouTube นะครับ เราจะเห็นนะครับกับข้างล่างสุด มีเลขบวกนะครับ เป็นบวกเรากดเข้าไปนะครับมันจะมีคำว่าอัปโหลดวิดีโอกับถ่ายทอดสดนะครับ YouTube Live นะครับ เราก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หากเราไม่กดบวกเราก็มีวิธีการหนึ่งคือการจากที่ช่องของคุณนะครับ มีคำว่าสร้างดูกดคำว่าสร้างนะครับ มันก็จะมาที่เดียวกันคืออัปโหลดวิดีโอกับถ่ายทอดสดนะครับ เราก็กดอัปโหลดนะครับ เพื่อจะเลือกคลิปวิดีโอที่เราจะนำมาใส่ในช่อง YouTube ของเรานะครับ สมมติว่าที่เลือกคลิปนี้เข้ามานะครับนะครับ มันก็จะเข้ามาเป็นภาพนะครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถนะครับตั้งชื่อนะครับ ชื่อของคลิปนี้ได้นะครับ ชื่อว่าเช่นคลิปว่า Paul Ren Pat นะครับ Paul Ren Pat นะครับนะครับ ตั้งชื่อเสร็จนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ เราก็จะบอกว่าเออเราก็เขียนคำบรรยายนะครับว่าอะไรอย่างตัวอย่างวูดดี้ว่า ช่วย นะครับ สร้าง หรือว่าเราจะ Copy อะไรมาวางเลยก็ได้ครับนี่ครับมาวางปุ๊บอ่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เรียบร้อยแล้วแล้วนะครับ เราก็ อ่า พอใส่เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะต่อได้เลยนะครับนี่ครับ นะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ กดถัดไปนะครับ เพราะเราใส่เอ่อ ใส่ข้อความและใส่ชื่อแล้วใส่ข้อความแล้วนะครับบัญชีสาธารณะนะครับ เรียบร้อยแล้วว่าเป็นสาธารณะนะครับนี่นะครับสถานที่เรียบร้อยแล้วก็กดข้างบนนะครับ ถัดไปเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้จากนั้นเราก็ มากดคำว่าวิดีโอนี้สร้างมาไม่ใช่สำหรับเด็กนะครับ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาในการที่จะอัปโหลดต่างๆนะครับ แล้วก็จากนั้นพอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดคำว่าอัปโหลดนะครับ ตอนนี้ครับพออัปโหลดแล้วก็รอสักพักนะครับ ให้เวลาในการที่ การอัปโหลดนะครับของเรานะครับ ขึ้นไปเรื่อยนะครับ พออัปโหลดเสร็จเราค่อยมาดูวิธีการที่จะสร้าง ทำยังไงต่อไปนะครับ ครับตอนนี้พอเราอัปโหลดเสร็จนะครับ คลิปวิดีโอก็จะขึ้นมาที่ช่องนะครับนะครับ จะเห็นว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นคลิปที่เรานำคลิปวิดีโอที่เราทำแล้วลงมาที่ช่อง YouTube ของเรานะครับตอนนี้สังเกตเราก็ทำการเปิดเพลงเราก่อนครั้งแรกเป็นการเรียกว่าเป็นการตรวจสอบนะครับ แล้วก็กดไลค์ต่างๆอะไรนะครับนี่ครับ กดเพลงต่างๆนะครับ แล้วก็กดไปเลยนะครับ เข้าไปดูนะครับ ครับแล้วก็สามารถที่จะเปิดดูจนจบนะครับ แล้วก็กด
ทุกท่านครับ
มุมซ้ายสุดเป็นรูปมือแล้วกด
นี่แหละครับคือ
ไลค์ก่อนครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการเอ่อเรียกว่า
โพลินพัทครับ โพลินพัทนะครับเรียกว่าเป็นตัวที่เรียกว่า
เชียร์เราก็เองตัวเองก่อนนะครับจากนั้นเราสามารถที่จะแชร์นะครับ
เป็นอาหารเสริมนะครับของ pollitin ครับ
หรือว่าบันทึกต่างๆได้หมดเลยนะครับเนี่ยครับ
ที่สกัดจากสารละอองเกสรดอกไม้ตัวผู้จากกลีบโซนนะครับเรียกว่าช่วยนะครับฟื้นฟูเซลล์
จากนั้นเราก็จะดูครับที่เราเห็นนะครับว่าจะมีช่อง ที่เรานะชื่อช่องแล้วก็มีคนติดตาม
ต่างๆในร่างกายนะครับเข้าทุกส่วนเลยครับแล้ว
คือ subscribe ให้คนกด subscribe ติดตามได้นะครับแต่ช่องความคิดเห็นนี่นะครับ
สามารถเรียกว่าเป็นสารอาหารแห่งอนาคตครับมีสารอาหารที่ร่างกายต้องการมากกว่าสองร้อยแปดสิบชนิดนะครับเรียกว่าดูดซึมซับได้ทั่วร่างกายครับและนี่โพลิพัทนะครับเป็นตัวที่เรียกว่าช่วยในการที่เนื้องอกให้ยุบฝ่อสลายพังผืดนะครับหายไปคนที่เป็นมีอาการที่เป็นเกี่ยวกับโรคร้ายต่างๆครับเกี่ยวกับเรื่องเนื้องอกหรือมะเร็งต่างๆนะครับหากทานตัวนี้ครับจะไปช่วยฟื้นฟูให้เซลล์กลับมาแข็งแรงมากขึ้นครับและตัวนี้นะครับเรียกว่าเป็น
เราสามารถเพิ่มความคิดเห็นเลยเอาในการ ใส่ข้อความที่เราต้องการจะใส่ เก้าห้า
สุดยอดที่ใครๆได้ใช้แล้ว
สี่สี่ห้าห้านะครับ
จะรักมากครับกับโพลิพัทเพราะทุกปัญหาที่คนเจอกันนะครับ
นะครับ แล้วเราก็กด กดไปเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นนะครับต่อมลูกหมากนะครับจะเป็น
จบ
เยื่อบุโพรงมดลูกช็อกโกแลตซีสต์นะครับหรือจะเป็น
นะครับมันก็จะเป็น ข้อความที่เราใส่เข้าไปแล้วนะครับ
ไทรอยด์นะครับหรือจะเป็น
จากนั้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าข้อความเนี่ย
เบาหวานความดันต่างๆเนี่ยทานตัวนี้ครับเป็นตัวช่วยที่ทำให้
มาเป็นตัวข้อความแรกที่เราแล้วเราก็สามารถที่จะ
ร่างกายกลับฟื้นฟูมาดีขึ้นนะครับเรียกว่าโพลินพัทนะครับสุดยอดของอาหารเสริมที่เรียกว่า
ตรึงข้อความนี้ไว้ทุกครั้งไม่มีการลบนะฮะใครเข้ามาก็จะเห็นกดที่ สามจุดขวามือด้านล่างนะครับ
สามารถเข้าถึงใจคนที่ได้รับทานนะครับโพลินพัทเป็นอาหารเสริมที่เรียกว่า
จะเห็นครับว่าตรึงแก้ไขและลบนะครับ เราสามารถลบก็ได้หรือจะแก้ไขพิมพ์ใหม่ก็ได้นะครับแต่ถ้าเราจะตรึงไว้ก็กดตรึงที่รูปเข็มหมุดนะครับ
ฟื้นฟูได้ไวมากครับเรียกว่าแทรกซึมดูดซึมได้เข้าสู่กระเพาะอาหารได้อย่างรวดเร็ว ทานก่อนอาหารเช้าสามสิบนาทีกับน้ำอุ่นนะ
กดคำว่าตรึงนะครับเนี่ยครับ ข้อความนี้ก็จะอยู่ตลอดไปสำหรับใครเข้ามา
จะช่วยให้ ประสบความสำเร็จมากขึ้นเพราะจะสารอาหารเข้าไปสู่ร่างกายที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันในการทำงานฟื้นฟูเซลล์นะครับ
จะสามารถใครก็ให้ความคิดเห็นต่าง ทางนี้มาได้เลยนะครับ นี่ครับคือการทำช่อง YouTube ที่เรียกว่า
โพลินพัทนะครับเรียกว่าเป็นอาหารเสริมที่เรียกว่า
สามารถนำไปสื่อสารติดต่อได้แล้วนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถเอ่อ
จะช่วย
อัปโหลดคลิปวิดีโอครับเพิ่ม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 ก็ไปเรื่อยให้เป็น playlist ไปเรื่อยนะครับก็สามารถสร้างช่อง YouTube ออกมาได้แล้วครับนี่ครับไม่ยากเลยสำหรับการทำช่อง YouTube นะครับสำหรับการทำช่อง YouTube และหากใครจะสร้างภาพนะครับ background ไว้ข้างหลังนะครับจากตรงช่อง YouTube ก็ไปทำในโปรแกรม คอมพิวเตอร์นะครับหรือโน้ตบุ๊กนะครับแล้วจะทำมามันก็จะลิงก์มาที่ภาพในหน้าของช่อง YouTube นะครับช่องมือถือก็จะสวยงามอย่างตัวอย่างนี้นะครับ ตอนนี้มูดี้พามาที่ช่องที่มูดี้ทำไว้แล้วสำเร็จรูปนะครับเป็นการตั้งสร้างสร้างรูปภาพสร้างรูปภาพช่องต่างๆครับอันนี้ครับจะยกให้ดูตัวอย่างครับช่องที่ทำไปแล้วนะครับ หน้าตาของช่องพอเราใส่รูปภาพไปแล้วนะครับจะเห็นว่า background ข้างหลังนะครับจะมีรูปภาพที่เราทำเอาไว้นะครับเพื่อมาเป็น background ข้างบนนะครับแล้วก็จะมีรูปภาพประจำตัวของเราแล้วก็ชื่อช่องที่เราจะสามารถแต่งตั้งจะเป็นอันนี้มูดี้ตั้งชื่อช่องว่า pollitin ธรรมชาติบำบัดนะครับก็เราก็หรือจะตั้งชื่ออะไรก็ตามใจนะครับจากนั้นเราก็ดูสามารถเห็นไหมครับว่าช่องเราจะจะมีหน้าตาโปรไฟล์ที่สวยงามนะครับเราสามารถนะครับ สามารถสร้างวิดีโอนะครับสร้างต่างเพิ่มมาเป็น วิดีโอของเราได้นี่บูดี้สร้างไว้แล้วนะครับ นี่นะครับจะเห็นไหมครับว่า วิดีโอที่สร้างไว้นะฮะมันก็จะมาขึ้นเรียงเป็น list playlist นะครับ ให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่คนที่เข้ามาดูสามารถเห็นวิดีโอของเราได้นะครับนี่นะครับ เรียกว่าสร้างวิดีโอได้หลายอย่างมากมายเลยนะครับนะครับ คือช่องที่เรียกว่าเราสามารถสร้างได้จากช่อง YouTube แล้วนะครับนี่นะครับเป็นช่องที่เรียกว่าตอนนี้ถ้าหากเพื่อนเพื่อนๆทำมาถึงตรงนี้แล้ว สามารถสร้างช่องได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มานะครับมาดูการทำงานเบื้องหลัง เบื้องหลังบ้านหลังบ้านของช่อง YouTube ครับ เราก็มาทำโหลดโปรแกรมนะครับ Y YouTube Studio นะครับ มานะครับก็มาพิมพ์คำว่านะครับ วาย ที นะครับ เอ่อนะครับ วาย ที Studio นะครับนี่ครับก็ YouTube Studio ก็เป็นโปรแกรมที่เราต้องควรติดตั้งครับ กดติดตั้งนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดไปเรื่อยๆนะครับ ช่อง U เอ่อ วาย ที Studio นะครับ เป็น YouTube Studio นะครับที่เรียกว่าเป็นการทำงานหลังบ้านพอเสร็จแล้วเราก็เปิดนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ นะครับ แล้วก็เริ่มต้นใช้งานนะครับ ครับอ่าแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับนะครับ มันก็จะเข้ามานะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับ จะมีการวิเคราะห์มีการทำอะไรต่างๆมากมายนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับมาที่นะครับที่เราดาดาวน์โหลดนะครับช่อง YouTube Studio นะครับเป็นการทำงานหลังบ้านของช่อง YouTube Studio นะครับเพื่อที่จะทำช่องที่เราจะเห็นนะครับจะมีช่อง Analytics นะครับมีการเวลาในการรับชมทั้งหมดเท่าไหร่นะครับจำนวนคนดูเท่าไหร่ การเปลี่ยนแปลงกับจำนวนผู้ติดตามเท่าไหร่มันจะบอกให้เรารู้นะครับคลิปที่เรา ได้ทำไปนะครับนี่ครับจะเห็นว่าคลิปที่เราทำไปนะครับ มันก็จะมาเรียงอยู่ข้างล่างนะครับ ให้เราเห็นว่ามีคนดูยังนะครับก็จะมีแจ้งเรียกว่าหลังบ้านให้เรารับทราบทุกอย่างว่ามียอดเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับนี่นะครับเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งสำคัญในการที่จะทำให้เราเช็ค ผู้ติดตามคนที่รับชมเวลาระยะเวลาการเปลี่ยนแปลง เรียกว่าหลังบ้านทั้งหมดของการในช่อง YouTube เราสามารถตรวจได้จากช่อง YouTube Studio นะครับของ วาย ที Studio ที่เราต้องอัพอัปโหลดโปรแกรมนี้เข้ามาในมือถือด้วยนะครับ เพื่อได้ติดตามเช็คดูว่าความเคลื่อนไหวของช่องเรานั้นมีอะไรบ้างนะครับนี่ครับ นะครับหน้าของ YouTube Studio นะครับจะมีหน้า Cashbox นะครับจะมีวิดีโอให้เราดูว่ามีวิดีโออะไรบ้างที่เราอัปโหลดไปนะครับ นะครับเราจะมี playlist นะที่เราจะตั้งเราจะสร้าง playlist ขึ้นมาก็ได้นะครับหรือเราจะมีความคิดเห็นอะไรที่เรา เราใส่เรามีความเห็นมันจะแจ้งมาทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ Analytics นะครับก็คือจะมามีการวิเคราะห์นะครับทางช่องเราให้ดูว่าภาพรวมนะครับจำนวนการดูในแบบเรียลไทม์นะครับ เดี๋ยวนี้มีคนดูสองคนแล้วนะครับจำนวนการดูเท่าไหร่นะครับเวลาในการรับชมทั้งหมดกี่กี่ชั่วโมงนะครับผู้ติดตามกี่คนวิดีโอยอดนิยมนะครับมันจะบอกให้เราหมดนะครับมีการเข้าถึงนะครับว่าการแสดงผลนะครับจำนวนอัตราการรับชมต่างๆนะครับ การมีส่วนร่วมนะครับมีจำนวนยี่สิบแปดวันล่าสุดมีเท่าไหร่นะครับผู้ชมนะครับจะมีผู้ชมเป็นเพศผู้ชมเพศไหนอายุเท่าไหร่ภูมิภาคไหนไหนทุกอย่างเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์ให้เราครบหมดในการที่จะสามารถทำช่อง YouTube ครับด้วยการมีนะครับ ช่องมีการทำอยู่งานเบื้องหลังของ YouTube Studio ครับ วาย ที Studio เราต้องอัปโหลดอัปโหลดโปรแกรมนี้เข้ามาในมือถือคือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กครับเพื่อใช้ในการวิเคราะห์นะครับนะครับไม่ยากสำหรับการทำช่อง YouTube นะครับ
เพื่อนๆครับเพื่อนๆคงได้เห็นการทำช่อง YouTube ผ่านมือถือนะครับง่ายมากเลยครับเพราะว่ามันทำให้เราแป๊บเดียวนิดเดียวก็ทำเสร็จแล้วได้เป็นช่อง YouTube แต่ว่ามันก็จะมีลูกเล่นมี ฟังก์ชันอะไรน้อยนิดหน่อยหากคนที่อยากจะทำช่อง YouTube ให้แบบว่าเป็นที่ติดตามนะครับหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นมีรายละเอียดมากขึ้นก็ต้องทำผ่าน พี ซี หรือโน้ตบุ๊กครับเพราะว่าตรงนั้นฟังก์ชันตรงนั้นจะมีให้เราได้ กำหนดภาพเองได้กำหนดรายละเอียดได้กำหนดเวลาเผยแพร่กำหนดนะครับการติดตามของคนที่จะดูช่องเรานะครับ end screen นะครับที่ว่าถ้าเกิดจบวิดีโอแล้วจะดูช่องอื่นดูคลิปอื่นไหนต่อนะครับมันก็ต้องทำผ่าน พี ซี Notebook นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับมาดูครับว่าการทำ ช่อง YouTube ผ่าน พี ซี Notebook นั้นเป็นไงมาเลยนะครับ ถือนะครับแบบง่ายๆนะครับหรือจะทำผ่าน ทางโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี นะครับก็ไม่ยากเลยครับหากเพื่อนๆได้เรียนรู้นะครับว่าระบบการทำงานของ ทำช่อง YouTube นั้นแค่เปิดคลิปของ Moody ดูนะครับก็จะรู้แล้วครับว่ามันน่ามันไม่ยากเลยครับหากเพื่อนๆครับหากเพื่อนๆสนใจอยากจะรู้รายละเอียดต่างๆครับเกี่ยวกับ ทางด้านทำออนไลน์นะครับก็ติดตามที่ช่องนี้นะครับช่อง และมูดี้นะครับเซเว่นที่นี่นะครับที่นี่ตลอดไปนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling.